ปักตะกร้าให้ใหม่นะครับพี่สำหรับเครื่องวัดระยะเลเซอร์นะครับของ BOSCH นะครับตัวนี้เวลาสั่งซื้อมาเนี่ยจะมีถ่านมาให้เรา2ก้อนตรงนี้นะครับใช้ถ่านนะครับนี่ครับเป็น 3A นะครับ2ก้อนนะครับแล้วก็จะมี3โหมดในการใช้งานนะครับเปิดเครื่องที่ปุ่มสีแดง นี่ครับรอบูตแป๊บหนึ่งนี่มาแล้วนะครับ จะมี3ฟังก์ชันก็คือวัดระยะนะครับแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมี นี่วัดพื้นที่นะครับเป็นตารางเมตรนะครับแล้วก็วัดระยะแบบความยาวนะครับ ก็มาดูโหมดนี้ก่อนเลยนะครับ ระยะเนี่ยจะเริ่มวัดที่ตัวท้ายเครื่องตรงนี้นะครับก็นี่สามารถวัดได้เลยนะผมลองวัดให้ดู กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นี่มาแล้วครับ อย่างห้องนี้ครับ2.50 เมตรนะครับแล้วก็ ถ้าต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันก็กดที่ปุ่มฟังก์ชันนะครับแล้วก็เลือกไปที่ นี่เขาเรียกว่าวัดระยะแบบต่อเนื่องนะครับหรือแบบเรียลไทม์เลยนะครับกดที่ปุ่มสีแดงนะ ตัวเครื่องเนี่ยจะวัดแบบคือถ้าเราเอาไปจ่อตรงไหนเนี่ย ก็จะวัดให้เราเลยนะแบบนี้นะครับนี่นะครับเช็คระยะแบบนี้เลย สังเกตที่จุดเลเซอร์ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นโหมด คำนวณพื้นที่นะครับเป็นตารางเมตรนะครับ วัด2ระยะนะครับในการใช้โหมดนี้นะครับกดที่ปุ่มสีแดง เดี๋ยวก่อนกดอีกครั้งหนึ่ง กดอีกครั้งหนึ่งนี่2.50 เมตรนะครับแล้วก็มาวัด ด้านนี้ นะครับ ปุ๊บนี่ได้ละอย่างห้องนี้นี่คำนวณมาให้ทันทีเลยนะครับเป็น 6.7 ตารางเมตรนะครับก็ราคาค่าตัวนะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยอยู่ประมาณพันกลางๆนะครับสำหรับเครื่องวัดระยะเลเซอร์ของ BOSCH ตัวนี้นะครับแล้วก็ วัสดุนะขอบข้างต่างๆเนี่ยจะหุ้มมาด้วยยางนะครับ ตรงนี้จะสามารถคล้อง สายคล้องข้อมือได้นะครับสนใจปักพิกัดไว้ให้แล้วนะครับ